พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
สวัสดีครับรายการพระเครื่องเมืองสยามนะครับกลับมาพบเจอกับคุณผู้ชมเป็นประจำแบบนี้แหละครับกับ1ชั่วโมงที่ผมธัญนพ ตระกูลโชคดีจะทำหน้าที่นะครับเป็นตัวแทนคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการยอมรับจากสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยครับเราจะไปพูดคุยนำประสบการณ์ความรู้ต่างๆนะครับมามอบให้กับคุณผู้ชมเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้นำสาระความรู้ไปปรับใช้ในการนิยมสะสมพระเครื่องพระบูชาของคุณผู้ชมครับและวันนี้รายการของเรายังคงอยู่กันที่ชมรมพระเครื่องมรดกไทยนะครับบริเวณชั้น 2 ห้างพันทิพย์งามวงวานซึ่งตรงนี้นะครับเป็นโซนที่เพิ่งเปิดขึ้นมานะครับแต่ว่าผู้ที่มาอยู่ในนี้นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เรียกได้ว่ามีฝีมือนะครับหลายๆท่านเนี่ยเป็นครูเป็นรุ่นพี่นะครับในวงการพระเครื่องและวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อีกหนึ่งร้านนะครับที่น่าสนใจนะครับซึ่งร้านนี้เป็นร้านที่รวบรวมนะครับผู้เชี่ยวชาญไว้ถึง3ท่านด้วยกันครับวันนี้เราจะมาพูดคุยแบบเจาะลึกนะครับกับร้านนี้นะครับขอเชิญพบกับร้านยี่วัดอ้วนนะครับซึ่งตอนนี้เราจะมาพบเจอกับพี่ยี่ก่อนครับสวัสดีครับพี่ยี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ พี่ยี่ครับสามหนุ่มสามมุมร้านนี้ได้ไหม
ครับ ครับครับผมครับประมาณ
<laughs> ครับผมทำไมถึงได้มารวมตัวกันได้คือคอนเซปต์เกิดจากอะไรฮะ
คืออันนี้เราเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็
ครับ
ทำธุรกิจเรื่องพระเนี่ยมานานเป็น10 ปีแล้ว
อ๋อแต่คือตอนนั้นต่างคนต่างทำถูกไหมพี่
แล้วปัด ไม่เราแรกเริ่มก็รู้จักกันก็เล่นพระรวมๆกันมาตลอดไงผ่านประการเวลามาเป็นสิบสิบปี
ครับผม อ๋อ ครับ
แล้วพอดีบังเอิญชั้นสองเนี่ยเขาเปิดก็เลยรวมตัวกันว่าเออเราควรจะ
ครับผม
มาที่งามวงวานเนี่ยมาเปิดพระ
ทำอะไรกันสักอย่างนะที่เราทำด้วยกัน
ครับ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 
ครับผมเป็นเหมือนสามทหารเสือถูกไหมคือ
ประมาณ
ถ้าเกิดพูดถึงในวงการพระสมมุติว่าเวลามีงานประกวดพระคือพี่ยี่พี่วัดพี่อ้วนก็คือจะไปด้วยกัน3คนตลอด
ครับประมาณนั้น
ครับ นะฮะขาดกันไม่ได้เลย
ก็คือผมสามคนเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของสมาคม
ครับผม
ที่จัดงานประกวดอยู่ประจำอยู่แล้วก็เวลามีงานก็จะต้องไปเป็นกรรมการเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ เป็นคณะกรรมการเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้ว ครับผมนะตอนนี้ร้านเนี่ยคือพอรวมกัน3คน
ครับ
ความถนัดมันก็จะหลากหลายมากขึ้นใช่ไหมพี่
คือจริงๆแล้วแนวที่เล่นพระกันเนี่ยมันก็เป็นแนวที่เราถ่ายเทกันมาตลอดไง
อ๋อคอเดียวกัน
คือหมายความว่าประมาณนั้นถ่ายเทความรู้กันพูดคุยกันบ้างอะไรกันบ้างในทัศนะของเรื่องของความรู้เพราะฉะนั้นแนวการเล่นพระก็จะประมาณเดียวกัน
ครับ ครับ ครับผมซึ่งวันนี้นะเดี๋ยวพี่ยี่จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของพระที่น่าสนใจคือเป็นพระกรุพระเก่านะฮะ
ครับ ประมาณ
ครับนะฮะแล้วก็คือพี่วัดนี่เขาจะถนัดเรื่องอะไรพี่
พระเก่าครับ เขาก็ถนัดทุกด้านอะทั้งเหรียญทั้งอะไรอย่างเงี้ยเบญจทุกด้านทุกด้านครับ
อ๋อเหมือนกัน อ๋อ ครับส่วนพี่อ้วนก็แน่นอนเหมือนกันแต่อาจจะมีสายนครปฐมเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
เหมือนกันเหมือนกัน ใช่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 ครับ
นะครับผมหลากหลายเลยทีเดียวร้านนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีแบบเป็นลูกค้านะฮะมาแนะ
ครับ ครับครับลูกค้าก็ด้านหลังครับมาเจอกัน
มาพบเจอกัน นำพระมาให้ดู
ครับ
ก็มีลูกค้าเข้าออกแบบนี้ทั้งวันเลย
ประมาณนั้น
ครับผม
ครับ
นะฮะก็มาคุยกันนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันต่อนะฮะร้านนี้เปิดมา
ครับ ครับ
พร้อมชั้น2เลยไหมฮะ
พอชั้นสองเปิดก็เปิดพร้อมกัน
ครับผม
ครับครับประมาณเดียวกัน
ครับ ตอนแรกเริ่มที่มาคุยกับป๋าเนี่ย คือคอนเซ็ปต์ของร้านคืออะไรป๋าถามไหม
คือส่วนมากก็ป๋าเขา
ครับ
ป๋ายับอะเขาจะรู้อยู่แล้วว่าพวกผมเนี่ยเพราะว่าอยู่ในวงการพระเนี่ยมานานเขาก็จะรู้ว่าสไตล์การเล่นพระแบบไหนอะไรพอมาจองปุ๊บเขาก็ไอ้เรื่องถามว่าจะต้องเล่นสไตล์ไหนอะไรเนี่ยไม่ต้องถามเพราะว่าเล่นกันมานานแล้วครับ
มานาน ครับ อืม โอเคเลยป๋าโอเค นะฮะ ครับครับไม่แล้วป๋าไม่ถามเอ้ยทำไมแล้วเอาชื่อร้านยี่วัดอ้วนงี้เลยเหรอสามคนงี้เลยเหรอ
ครับ
ฮะ
ก็คือบางทีไอ้สามคนเนี่ยบางทีแต่ละคนเขาก็จะมีแฟนคลับของแต่ละคนบางทีมาแล้วอาจได้พบปะกันอะไรกันเอ๊ะเดี๋ยวมาแวะมาหาพวกกันอะไรกันก็จะประมาณนั้นมากกว่า
ครับอ๋อ อืม ครับผม ผมว่าดีเลยนะคือมาร้านเดียวเจอสามท่านเลยอะนะฮะเอาละครับวันนี้
ครับ
นะฮะพี่ทำไมพี่ถึงได้เลือกมาแนะนำพระกุคือปัจจุบันเนี้ยคนส่วนใหญ่ก็ไปเล่นพระเหรียญอะไรกันหมดแล้ว
คือเกี่ยวกับเรื่องความชำนาญมากกว่ามั้งคือบางท่านเนี่ย
ครับผม
คือถ้าเป็นคนเริ่มมีอายุมากหน่อยเนี่ยเขาก็จะเล่นเป็นพระ
ครับ
ในอดีตมากกว่า
อืมครับผม
ทีนี้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยหลังจาก2500ลงมาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบสิ่งที่เขาได้ลาเห็นกับสิ่งที่เป็นพระเก่าเนี่ย
อืม ครับ
จริงๆเป็นพระเก่าเนี่ยก็ส่วนมากก็จะเป็นคนรุ่นเก่าอะเนาะ
อืมครับผมเพราะว่า
ประมาณนั้นเด็กรุ่นใหม่ก็
คือคนรุ่นใหม่ก็อาจจะแบบโอ้โหมันต้องใช้เวลาในการศึกษานานนะประสบการณ์ต่างๆแล้วก็คือแบบต้องขยันนะแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญเป็นอะไรมันจบได้มี
ใช่ใช่เป็น ใช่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  ใช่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 ครับ
โค้ดมันง่าย นะฮะอันนี้ก็เป็นเสน่ห์พระเก่าซึ่งปัจจุบันนี้หาคนรุ่นใหม่ที่จะมาสืบทอดก็น้อยเต็มที
จริงๆแล้วเรื่องคนสืบทอดเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ว่าเรื่องสืบทอดลำบากนะ
ครับ ครับ
มันอยู่ที่ว่าเจ้าตัวเขาเนี่ยจะมีความแบบ
พยายามไหมชอบไหม
พยายามมากน้อยขนาดไหนกลุ่มที่เล่นเพื่อนฝูงที่เล่นสมมติว่ากลุ่มเขาเล่นกันเป็นพระใหม่เขาก็จะออกไปในแนวพระใหม่ถ้าเขาเดินตามรุ่นพี่ๆเขาจะเป็นพระเก่าเขาก็จะเดินตามแบบ
ครับ ครับ ครับ
พระอะไรที่เขาได้แลเห็นบ่อยประมาณนั้นมากกว่า
ครับผม ในส่วนตัวพี่อยู่วงการนี้มานานนะเสน่ห์ของพระเก่าคืออะไรพี่
คือเรื่องของศิลปะไง
อืม
คือศิลปะของโบราณเนี่ยส่วนมากแล้วเขาจะออกเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาอย่างสมเด็จเนี่ยวัดระฆังเนี่ยก็จะเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมถูกไหมนางพญาก็จะเป็นสามเหลี่ยมพระรอดก็จะเป็นลักษณะเป็นซุ้มมีปกโพมีอะไรก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ครับ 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 อืม ครับ
ทีนี้เอกลักษณ์หรือลักษณะของพระหรือศิลปะเนี่ยมันบ่งบอกถึงย้อนยุคหรือย้อนสมัยไปจินตนาการ
บริบทในณตอนนั้นยุคสมัยนั้น
เราสามารถมองใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
ครับ นะครับวันนี้เริ่มที่วันนี้มีพระทั้งหมดมา5องค์
ครับครับครับ
นะครับมีอะไรบ้างฮะ
อันนี้เขาเป็นฐานแซมวัดระฆัง
ครับสมเด็จวัดระฆังนะฮะ
สมเด็จฐานแซมวัดระฆังอันนี้เป็นฐานคู่บางขุนพรหม
ถัดมา ครับสมเด็จบางขุนพรหม
ครับ
นะครับถัดมาครับ
อันนี้เป็นจิตรลดา
ครับผมถัดมาฮะ
จิตรลดา อันนี้เป็นพระรอดพิมพ์เล็ก
ครับถัดมาฮะ
อันนี้เป็นนางอกหนูเล็ก
นะครับโอ้โหหาดูยากทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมเริ่มที่พระสมเด็จก่อนเลย
ครับ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมต้องอยากดูอย่างแน่นอนนี่ฮะ
ครับ
เป็นไงครับสมเด็จองค์นี้
ก็ยังอยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างจะเรียบร้อยถึงจะผ่านกาลเวลามาบ้างแต่ก็ได้มีการถูกใช้ไปบ้างก็อาจจะ
ครับ เป็นธรรมชาติของพระสมเด็จครับ
เป็นส่วนหนึ่งที่เขาสึกไปบ้างแต่เส้นสายรายละเอียดของเขาเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่ารักอยู่
ครับ ครับองค์นี้ถ้าให้ เป็นเปอร์เซ็นต์ความสวยงามเนี่ยเต็มร้อยได้สักกี่เปอร์เซ็นต์
คือตรงนี้องค์นี้ถ้าอยู่ในเกณฑ์สภาพอย่างเงี้ยผมว่าไม่น่าจะเกินสัก
ครับ ครับ
70 กว่าเปอร์เซ็นต์
70%
ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของพระ
นะครับซึ่งถือว่าพระสมเด็จสภาพ 70% ขึ้นไปเนี่ยหายากนะคุณผู้ชม นะครับผมองค์นี้ มีวิธีสังเกตตรงไหนบ้างฮะพระสมเด็จ
คือพิมพ์ฐานแซมเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกับสมเด็จอย่างพิมพ์เส้นได้พิมพ์อกไอ้ไม่ใช่พิมพ์เส้นได้ว่าพูดถึงวัดระฆังอะนะอย่างพิมพ์ใหญ่พิมพ์เจดีย์พิมพ์ปกโพหรือพิมพ์เกศบัวตูมเนี่ยส่วนมากเขาจะเป็นสมาธิขัดลาภแต่เมื่อในกรณีสมเด็จของเฉพาะพิมพ์ฐานแซมเนี่ยเขาจะเป็นขัดเพชร
ครับครับ อืม ครับ ครับ
ขัดเพชร
นะครับแล้วจุดสังเกตแยกแยะของแท้ของเลียนแบบเนี่ยพระสมเด็จเนี่ยโอ้โหแบบดูยากมากทีเดียวนะฮะ
คือ จริงๆแล้วถามว่าดูยากไหมไม่ได้ยากอะไรมากมายมันก็เหมือนกับพระทั่วๆไปถ้าคนเป็นแล้วเนี่ยแต่ทีนี้การสมเด็จอย่างในกรณีสมเด็จหรือการที่เราจะแยกแยะว่าพระองค์นี้เก๊หรือแท้เนี่ย
ครับ ครับ
คงใช้เวลาสั้นๆเนี่ยไม่ได้แต่ต้องอาศัยประสบการณ์ด้วยคือ
ครับ
วิธีการดูพระง่ายๆเลยก็คือประเด็นที่หนึ่งเราต้องจำพิมพ์พระเนี่ยให้ได้ก่อน
ครับ พิมพ์ทรง
พิมพ์ส่งว่าพระอันเนี้ยพิมพ์อะไรอะไรเขาเรียกชื่ออะไรเป็นแบบไหนพิมพ์ทรงสรีระขององค์พระเป็นแบบไหนถูกไหมก่อนแล้วก็จะต้องผ่านการเวลาผ่านเห็นสภาพพระเยอะๆก็คือเขาเรียกว่าประสบการณ์
ครับ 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 อืม ครับผม
ตรงเนี้ยสำคัญมาก
เห็นบ่อยๆ
เห็นบ่อย
นะครับแต่โอกาสที่เราจะเห็นพระสมเด็จของแท้นะคุณผู้ชมมันมีไม่บ่อยนะมันน้อยมาก นะครับวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่ได้เห็นครับ
ถ้าเราอยู่ในวงการพระเนี่ยเราก็จะเห็นบ่อย
ครับ
คืออยู่ในวงการถ้าเราเป็นคนนอกวงการหรือไม่ได้เล่นในสายอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยได้แสวงที่จะทำความเข้าใจกับเขา
ครับ อืม ครับผม
แต่ถ้าเราพอเราอยู่ในวงการเบญจหรือวงการอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามหมั่นศึกษา
อืม ครับพิมพ์นี่มีจุดสังเกตมีตำหนิตรงไหนไหมฮะที่เป็นจุดที่เขาใช้เอาไว้ดูกันส่วนใหญ่
คือจริงๆแล้วเรื่องพระสมเด็จเนี่ยส่วนมากเขา
ครับ
ไม่ได้มีตำหนิอะไรให้เหมือนกับแบบเหรียญนะ
อืม ครับ
เพราะเหรียญเนี่ยเขาจะเป็นเหรียญลักษณะปั๊มด้วยเครื่องถูกไหมอันเนี้ยเขาจะเป็นแม่พิมพ์หงายครึ่งซีก
ครับ ทำมือ ครับผม
แล้วก็กดเอาแล้วก็ตัดข้างเอาอะไรเอาส่วนใหญ่ก็จะดูพวกมิติต่างๆของพระมากกว่าแล้วก็อาจจะเป็นผสมเรื่องพื้นผิวของพระแล้วก็เนื้อหาบ้าง
เนื้อหา ครับผม อืม ครับผม นะครับสวยงามทีเดียวนะครับองค์นี้
ครับ
ครับต่อไปครับ
อันนี้เป็นบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่ที่เขาบรรจุกุ
ครับ
อันวัดระฆังนี้เขาไม่ได้บรรจุกุอันนี้
ครับองค์นี้จะเห็นว่ามีคราบกรุนะฮะครับผม
ใช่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 อันนี้เขาเรียกฐานคู่
ครับ กรุแตกเมื่อไหร่ยังไงฮะ
เอ๊ะเห็นเขาบอกเปิดกูตอน 2500 นะแล้วก็จำหน่ายมาเรื่อยเลยจนมาพระเอาหมดว่าประมาณสักปี
2,500 ครับผม อืม
10 ประมาณนั้น
ครับผมครับ องค์นี้เป็นไงวิธีดู
ก
สังเกตตรงไหน็
อันนี้ก็คือเหมือนอย่างที่บอกนั่นแหละก็ต้องจำพิมพ์ทรงเหมือนกันหมดคือพระทุกอย่างที่เราให้ความสำคัญเนี่ยคือเรื่องของตำหนิส่วนตัวผมก็ไม่จะไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องตำหนิพระเลย
อืมคล้ายๆกัน ครับผม
แต่จะใช้ความชำนาญการดูรายละเอียดพวกต่างๆนี้มากกว่าทีนี้ถ้าถามบอกว่าในกรณีพระที่มีตำหนิหรือที่เราก็บอกว่าตำหนิที่เอาไว้ใช้ดู
อืม ครับ ครับผม
ถูกไหมถ้าจะเป็นพระเนื้อผงแล้วเนี่ยผมว่ายังใช้ไม่ได้
ครับอืม
แต่ต้องใช้ประสบการณ์เห็นสิ่งต่างๆอะไรอย่างเงี้ยถอดเขาออกมาเป็นเรื่องๆไง
อืม ครับ ครับ
ถอดรายละเอียดส่งเส้นสายถอดพื้นผิวถอดอะไรพวกนี้ออกมาแล้วก็ทำความเข้าใจแต่ละบทความของเขา
อืม ครับผม
เสร็จแล้วถึงจะมาประกอบเป็นเนื้อเรื่องว่าพิจารณาดูอีกทีว่าเก๊หรือแท้
ครับผมพี่ยี่ครับถามเป็นความรู้ให้คุณผู้ชมนะครับปัจจุบันนี้พระเนี่ยก็มีการทำปลอมกันเยอะ เวลาทำปลอมเนี่ยยกตัวอย่างอย่างพระกรุอย่างเงี้ยเขามีการปลอมเป็นคราบกรุอะไรพวกนี้เพิ่มเติมได้ไหม
คืออันดับแรกเลยวิธีการทำพระเก๊เนี่ยเขาก็ต้องหาพระองค์กฤษที่เป็นต้นแบบ
ครับ อืม
สวยๆ
ครับ
<coughs> นำมาถอดพิมพ์ พอถอดพิมพ์ได้เสร็จปุ๊บแล้วก็นำมา ตกแต่ง
ครับ
คือตกแต่งในที่นี้ก็หมายความว่าบางครั้งก็อาจจะใส่คราบกุลงไปเพื่อให้มันสมจริงสมจังอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้มากกว่า
อื ม ครับผมครับ ครับ
ถ้าถามบอกว่าพระสมเด็จเนี่ยมีเก๊กันมานานหรือยังผมว่าน่าจะมีถึง 40-50 ปีที่แล้วเขาก็เดินทางเก๊กันมานานมากแล้วครับ
ครับ อืม
แต่ต้องวิธีการที่จะดูเขาเก๊แท้ต้องอาศัยประสบการณ์ที่เราสมมติอย่างคุยเบื้องต้นไปแล้วว่าต้องผ่านพระมากๆครับครับ
ครับ อืม ครับอันนี้มันสำคัญ นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เห็นของจริงไม่มีประสบการณ์คือการตัดสินอะไรมันก็ยาก นะครับ
ประมาณนั้นเลยล่ะคือถ้าเราไม่ได้เห็นของแท้ผ่านตามมาเยอะๆบางที
อืม ครับ
เราเห็นมาเยอะๆแล้วบางทียังมีการผิดพลาดได้
ยังมีพลาดได้เลยนะฮะ ครับผมมาที่องค์ถัดไปครับ
อันนี้เรียกว่าพระรอดพิมพ์เล็ก
ครับ
เป็นพระเหนือ
อืม นะครับซึ่งพระรอดก็เป็นพระที่ติดอยู่ในชุดเบญจภาคีด้วย
ใช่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 
นะครับ องค์นี้เสน่ห์ของพระรอดเมืองเหนือเนี่ยเป็นยังไงฮะ
คือจริงๆแล้วพระรอดเนี่ย จากที่ประวัติเขาก็บอกว่าเขียนไว้ว่าสร้างมาอายุก็หลายร้อยปีร่วมๆพันปีอะไรอย่างเงี้ยเสน่ห์ของเขาก็ทั้งชื่อพระรอดก็หมายความว่าพกท่านแล้วแคล้วคลาดรอดปลอดภัยอะไรประมาณอย่างนั้นพระรอดเราเฉพาะพิมพ์พระรอดเนี่ยเราก็จะจัดอยู่ประมาณพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กพิมพ์ป้อพิมพ์ตื้นก็ราคาก็ลดหลั่นกันไปแตกต่างกันไปพระที่เรากำหนดว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นพระค่อนข้างจะมีราคา
ครับ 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 แตกต่างกันไป ครับผม ครับ ครับถือว่าเป็นหลัก
เป็นหลักเป็นหลัก
ครับผม นะฮะ
ครับ
วิธีดูก็แน่นอนประสบการณ์นะฮะ
ประสบการณ์
ครับผมต่อไปครับ
อันนี้เรียกว่านางพญาพิมพ์อกนูนเล็ก
ครับ
เป็นเฉพาะนางพญาเนี่ยที่เราคุยกันก็จะมีเข่าโค้งเข่าตรงแล้วก็อกนูนใหญ่แล้วก็อกนูนเล็กแล้วก็สังกติแล้วก็เทวดา
ครับ
อันนี้อยู่หนึ่ง ในจำนวน 5-6 พิมพ์ก็คือพิมพ์อกนูนเล็ก
ครับส่วนใหญ่เนี่ยคนจะเข้าใจว่าพระนางพญาผู้หญิงต้องใช้อย่างเดียวหรือเปล่าหรือยังไงแท้จริงแล้วคืออะไรยังไงฮะ
คือจริงๆแล้วพระนางพญาเนี่ยเป็นพระ แตกกุมาก็นานยุคราวๆประมาณก่อนร.5อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
ครับผม ครับ
ผมก็คิดว่าน่าจะประมาณนั้นแล้วแตกกุประมาณนานทีนี้ประสบการณ์ที่คนเอาไปใช้เนี่ยก็ผมว่าคงจะเป็นเรื่องของเมตตามากกว่านะเพราะสรีระหรือลักษณะของพระท่านอ่อนช้อยงดงามน่าจะเป็นเรื่องของเมตตาครับ
ครับผม ดูอ่อนช้อย ครับผม ครับ นี่นะฮะ ต่อไปครับ
ครับองค์นี้เป็นจิตรลดา
ครับผม
ครับ
ถือว่าเป็นพระที่ใครๆก็อยากจะได้นะฮะครับผม
ครับครับครับอันนี้ ครับ
ครับความสวยงามของพระจิตรลดาอยู่ตรงไหนฮะ
คือศิลปะไง
ครับ
ศิลปะที่นั่งแล้วก็การแกะคือถ้า ดูจากลักษณะของพระคือลักษณะเหมือนแบบจินตนาการเหมือนเป็นพระบูชาสมัยสุโขทัย
ครับ
คือถอดจากประมาณไม่ใช่ถอด
ศิลปะสุโขทัย
ประมาณศิลปะสุโขทัยเป็นพระบูชา
ครับ ครับผมนะครับด้านล่างก็จะเป็นฐานบัว
ใช่
นะครับแล้วมวลสารมีประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วมวลสารที่จากประวัติมาก็คงจะต้อง คือมีหลายแบบนะบางครั้งเห็นท่าน
ครับ
ในหลวงท่านก็ไปวัดพระแก้วมั่งเอาดอกไม้มั่งเอาอะไรมามั่งอะไรอย่างเงี้ยก็หลายๆวิธีแล้วก็นำมาเป็นมวลสาร
ครับ ครับ
แม้กระทั่งสี ที่เกลือหรืออะไรเงี้ยเอามาผสมอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็มาประกอบกับเรซินแล้วก็เท
ครับ
ทีนี้ก็ท่านก็สร้างมาเยอะพอสมควรแล้วก็สร้างมาตั้งแต่ปี
ครับ
08 มาสิ้นสุดเอาปี 1213 อะไรประมาณนี้ครับ
ครับนะครับถือว่าเป็นพระที่ทรงคุณค่านะครับแล้วก็เป็นพระที่สวยงามมากๆนะครับอีกองค์หนึ่ง
ครับ ครับครับ
เอาละครับแหมวันนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าได้ความรู้เกี่ยวกับพระเก่าพระกรุไปเยอะเลยทีเดียวนะครับหลักๆที่พี่แนะนำมาคือว่าสนใจต้องเข้ามาศึกษาต้องเข้ามาเรียนรู้ต้องเห็นของจริงก่อน
ครับ
ครับ
คือจากประสบการณ์นะคือพูดคุยอย่างเดียวเนี่ยยังไม่ได้ไง
ครับ
พอพูดคุยว่าตรงนู้นตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้สัมผัสเข้าไปลึกๆจริงๆแต่ความลึกๆจริงๆพอได้ฟังได้ดูก็ต้องหมั่นฝึกฝนหมั่นดูพระตลอดเวลาต้องทำการบ้านเพราะว่า
ครับผม ครับต้องขยันนะ
พระเก๊กับพระแท้มันเดินทางกันห่างกันประมาณสัก90 กับ 100อ่ะ
ครับ
โอ้เบียดเบียดเบียดครับ
อืม ครับผมนะครับดังนั้นแล้วคุณผู้ชมที่สนใจนะครับต้องหมั่นศึกษาอย่างที่พี่ยี่พูดนะครับซึ่งเชื่อว่าทุกอย่างไม่ยากเกินไป
อ๋อ
ถ้าเกิดเราสนใจแล้วเรารักในสิ่งนั้นจริงๆ
อ๋อถูกต้อง
นะครับและที่สำคัญผมเชื่อว่านะฮะตอนนี้คนอาจจะนิยมพระเหรียญพระที่แบบว่าสร้างแล้วมีโค้ดมีรหัสจบง่ายแต่เชื่อผมคือพระเก่าเนี่ย
ครับ
วันหนึ่งจะกลับมานะครับผมไม่งั้นอยู่มาไม่ได้จนถึงปัจจุบันนี้เอาละครับวันนี้ช่วงนี้นะขอบคุณพี่ยี่เป็นอย่างสูงเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะได้เจอกับพี่วัดพี่อ้วนประกบคู่กันเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันวันนี้ขอบคุณพี่ยี่นะครับ
เสน่ห์ ครับครับ ครับผมครับผม ครับ ครับ ครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับกับรายการพระเครื่องเมืองสยามพักสักครู่เดียวครับ
สวัสดีครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ